คุณหลี่ แม้ว่าตระกูลหวังของเราส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองหลวง เรายังคงมีอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากในหาหนาน ดังนั้น ถ้าคุณมีปัญหาในหาหนาน อย่าลังเลที่จะเรียกฉัน แล้วฉันจะช่วยเหลือคุณอย่างดีที่สุดค่ะ
ตกลง ดู ชายคนนั้น คู่หมั้นของประธานเจียง ที่ประธานคนเก่าพูดถึง
จริงเหรอ ทั้งๆที่เขาดูหล่อ เขาค่อนข้างธรรมดา เขาไม่น่าจะมีปุ่มหลังใดๆ นายน้อยรองของตระกูลทรงก็กำลังจีบประธานของเราเช่นกัน หากเขารู้ข่าวนี้ เด็กคนนี้เดือดร้อนแน่ ไม่ใช่เธอพูดว่า นายน้อยรองของตระกูลทรง ขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดร้ายหรอ คราวที่แล้ว มีเศรษฐีพยายามจีบเจียงซินหราน ในคืนนั้น เส้นเอ็นเขาถูกตัดออก ทำให้เขากลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต ฉันเดาว่าเมื่อนายน้อยรองทราบข่าวนี้ เขาต้องคลั่งแน่ๆ หืม เมื่อเวลานั้นมาถึง เราค่อยมาดูอะไรสนุกสนุกกัน ช่องว่างระหว่างนายน้อยรองของตระกูลทรงกับหลี่เสี่ยวฟาน เหมือนกับคนที่อยู่ระหว่างโลกและสวรรค์ นายน้อยรองของตระกูลทรงเป็นชายหนุ่มที่มีเงินอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เขาจบปริญญาเอกสาขาบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ หนุ่มสาวมากมายยอมรับในตัวเขา เทียบกับหลี่เสี่ยวฟาน การปรากฏตัวของเขาจะทำให้ฉันขายหน้า และภาพลักษณ์ของฉันตกต่ำ หลี่เสี่ยวฟาน แม้ว่าพ่อสัญญาว่าจะให้นายเป็นรองประธาน นายควรรู้ไว้นะ ที่บริษัทนี้ทุกคนเริ่มจากศูนย์ ถ้านาย คนที่ไม่รู้จักมาเป็นรองประธาน คนมากมายจะไม่เชื่อมั่น ตอนนั้นมันจะยากสำหรับฉันที่ต้องอธิบายให้ทุกคนฟัง
อยากพูดอะไรก็พูดไป
เอาอย่างนี้เป็นไง ฉันขอประเมินนายสองเรื่อง ถ้านายผ่านทั้งหมด นายถึงคู่ควรที่จะนั่งในตำแหน่งรองประธาน ซึ่งไม่มีใครพูดอะไรได้ แต่ถ้านายพลาด นายต้องออกไป
ไม่มีปัญหา เอาอย่างที่เธอว่าเลย
หลี่เสี่ยวฟาน ฉันขอบอกไว้ล่วงหน้าเลยนะ หน้าที่ที่ฉันจะมอบหมายให้นายมันยากมาก หมายความว่านายไม่มีวันทำมันสำเร็จ ถ้าฉันเป็นนาย ฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้ไม่อยู่ให้ขายขี้หน้า
คุณเจียง เธอเหลวไหลไปละ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม พูดออกมาได้เลย หากฉันทำไม่สำเร็จ ฉันจะออกไปจากฮันหนานตลอดกาล ถ้าไม่ใช่เพื่อทดแทนบุญคุณ ทำไมฉันต้องมารับมือกับผู้หญิงปัญญาอ่อนนี่ด้วย
ตกลง อย่ากลับคำพูดแล้วกัน ตอนนี้ฉันจะบอกนายเกี่ยวกับบททดสอบแรก ห้าปีก่อน ตอนที่พ่อรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของบริษัท เขาให้ยืมเงินจำนวน ยี่สิบ ล้าน แต่จนถึงตอนนี้ เงินจำนวนนั้นยังไม่ได้คืน ไม่เพียงแต่ไม่ใช้คืน พวกเขายังทำตัวไร้เหตุผลทุกครั้งที่เราส่งคนไปเก็บหนี้ คนของเราถูกตีจนหัวแตกเลือดไหลเราทั้งหมดรู้ดีว่ารปภของเราถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี พวกเขาเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้สูง รปภนับโหลไปที่นั่นด้วยความตั้งใจที่ฮึกเหิม แต่เมื่อพวกเขากลับมา พวกเขาฟกช้ำและสะบักสะบอม บางคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในกรณีนั้น ไม่มีใครในบริษัทกล้าที่จะทำงานนี้ เว้นแต่พวกเขาเบื่อชีวิตแล้ว นายคิดยังไงหลี่เสี่ยวฟาน นายกล้าไปไหม
ไม่มีปัญหา มันแค่ยี่สิบล้านเท่านั้น ฉันจะไปเอามันกลับมาให้เธอ
ตกลง ฉันจะส่งบอดี้การ์ดสองคนไปกับนาย ขอให้โชคดีแล้วกันนะ
น้องชาย พี่แนะนำว่าอย่าไปที่นั่นเลยนะ นายจะถูกฆ่าเอา แม้ว่าพี่จะเป็นแค่รองหัวหน้าเท่านั้น แต่พี่เห็นอะไรมาเยอะ งานง่ายๆนี่ไม่มีทางสำเร็จ เราควรกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้ แม้ว่าน้องสามารถเอาเงินกลับมาได้หลังจากที่เสี่ยงชีวิต แล้วมันยังไงล่ะ คุณเจียงมีเยื่อใยกับนายน้อยรองแห่งตระกูลทรง เขาไม่ใช่คนที่น้องขัดใจได้
ผมเข้าใจว่าคุณหวังดี เอาอย่างนี้เป็นไง ผมให้โอกาสคุณมาเก็บหนี้กับผม หลังจากนั้นผมจะให้คุณได้เป็นหัวหน้ารปภ
น้องชาย ในกรณีที่น้องไม่ทราบ คุณกัวแห่งกลุ่มเฟิงรันเป็นผู้มีอิทธิพล และเป็นญาติกับพี่หนิว อย่างไรก็ตาม พี่หนิวเป็นมิตรกับหนึ่งในสี่ตระกูลทางอายุรศาสตร์ในหานหนาน ใครจะกล้ายุ่งกับเขา ดังนั้นพี่เลยบอกว่ามันไม่สายเกินไปสำหรับน้องที่จะหันหลังกลับ
ผมจะเอาเงินกลับมาในสามนาที
นี่นี่น้องชาย น่าเสียดาย เขายังหนุ่มอยู่เลย
คนอวดดีอย่างนั้นสมควรตายแล้ว ไม่คู่ควรให้เสียดายหรอก เมื่อกี้เขาบอกว่าจะให้โอกาส และเขาจะเอาเงินกลับมาในสามนาที ผมไม่เคยเห็นนักแสดงที่ดีอย่างเขา หืม ผมแน่ใจว่าไม่ถึงหนึ่งนาที เขาต้องโดนอัดจนน่วมแล้วถูกโยนออกมา มาดูกัน
เรียกรถพยาบาลล่วงหน้าเถอะ
อาช่วยด้วย
โอ้ ไม่ไม่ เด็กคนนั้นกำลังจะถูกโยนออกนอกหน้าต่าง
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเขาโม้หรอ ตอนนี้ผมเดาว่าเขากลัวจนฉี่ราดแล้วล่ะ นี่คือสิ่งที่เขาสมควรได้รับ
เฮ้อ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น เขาน่าจะฟังเรา
กัปตัน เขาทำตัวเขาเอง ผมจะดูว่าเขาจะเผชิญหน้ากับประธานยังไงเมื่อเขากลับไป หืม เขาคิดว่าตัวเองเป็นคู่หมั้นกับประธาน เขาถึงกล้าหรอ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
รออีกหน่อย ตอนที่เขาถูกโยนออกมา เราจะส่งเขาไปที่โรงพยาบาลและกลับไปรายงาน
ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจ แต่ผมไม่คิดว่าเราต้องการมันนะ นี่มัน เป็นไปได้ยังไง
ไม่ใช่ว่านายถูกโยนออกมานอกหน้าต่างหรอ นายมายืนอยู่ที่นี่โดยไม่ได้รับบาดเจ็บเลยได้ยังไง
คนที่ถูกโยนออกนอกหน้าต่างก่อนหน้านี้คือคุณกัว
คุณกลัวหรอ น้องชาย นาย นาย
ผมได้เงินแล้ว พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดหนึ่งร้อยล้าน
การชำระเงินหนึ่งร้อยล้านสำหรับหนี้ยี่สิบล้าน และใช้เวลาเพียงสองนาทีครึ่งในการเข้าไปและกลับออกมา
เธอได้ยินเรื่องนั้นยัง คุณหลี่บ้าระห่ำมาก เขาทำงานสำเร็จ งานที่ถูกมอบหมายให้ทำมาห้าหกปี แล้วไม่มีใครทำได้สำเร็จ ไม่งั้นเขาจะเป็นคู่หมั้นของประธานได้ยังไง ถึงจะพูดแบบนั้น แต่ในหันหนานเขายังไม่เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับนายน้อยรองของตระกูลทรง ถ้าฉันเป็นคุณเจียงนะ ฉันจะเลือกนายน้อยทรงอย่างแน่นอน อย่าบอกนะ ผู้หญิงคนไหนไม่เลือกนายน้อยทรงก็โง่แล้ว พวกโง่ ลูกไก่แบบนั้นจะเทียบกับเจ้านายได้ยังไง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ